ตอบโจทย์ เรื่อง ปฏิบัติธรรมยังไง ให้ เบาสบาย ปฏิบัติธรรมยังไงให้เบาสบายตรงนี้เป็นการตอบโจทย์ที่เรียกว่า ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีตัวตนที่จะไปประพฤติปฏิบัติ ก็แสดงว่า เรา ติดกระดุมผิดเม็ด ซึ่งการติดกระดุมผิดเม็ดเนี่ย ก็ทำให้เรานั้นมีตัวตน เพราะว่ามันขัดกับคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าสัพเพธัมมาอนัตตา สรรพธรรมต่างๆอะ ทั้งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งหรือไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่งอะ มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ในเมื่อตรงเนี้ยเราปฏิบัติธรรมะเพื่อจะเข้าถึงภาวะที่เรียกว่าธรรมชาติหรือว่าธรรมดา ธรรมะที่เรียกว่าธาตุ ที่เรียกว่าธรรมทิฏฐิเรียกว่าธรรมนิยามตาจะเรียกอะไรก็ตาม คือสภาวะตรงเนี้ยทำไมปฏิบัติ ทำอย่างไรที่จะไม่ให้หนัก ก็คือต้องมีสี่แล้วเนี่ยแหละคือเห็นแล้วได้ยินแล้ว ทราบแล้วแล้วก็รับรู้แล้ว ถ้าเกิดว่ามีสี่แล้วเนี่ยจะทำให้การปฏิบัติธรรมนั้น เรียกว่าเบาสบาย ก็คือหมดตัวตนที่จะไปมีไปเป็นในขณะที่ปฏิบัติ เมื่อเรา เห็นมีรูปมาปรากฏก็เห็นแล้ว แล้วก็วางเลย หรือว่ามีเสียงมาปรากฏได้ยินแล้วแล้วก็วางเลย ไม่มีตัวตนที่จะไปรับ คือ สภาวะที่มีตัวตนเนี่ยไม่มีที่ตั้ง ก็คือเราไม่มีตัวตนที่จะไปรับ หรือแม้แต่อาการอารมณ์ต่างๆอารมณ์ชอบชังเฉย เอ่อ เมื่อเรารู้ ก็รับทราบแล้ว อย่างเงี้ยแล้วก็ แม้แต่อาการที่เราไปรับรู้ต่างๆไปเรียนรู้ ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจเนี่ย เมื่อเรารู้แล้วรับรู้แล้วก็ให้มันแล้วแล้วไป อย่างเงี้ยก็จะทำให้เรานั้น เบาสบายเนี่ยแหละทำให้การปฏิบัติธรรมนั้นเบาโล่งโปร่งสบายคือเป็นการกัดกระดุมที่ถูกต้องก็คือมีการเห็นว่าทุกอย่างไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา